สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาทำบุญครับ เครื่องเสียงแล้วก็ขนมแล้วก็พวกน้ำเครื่องดื่มครับ ให้กับเด็กนักเรียนครับผม โรงเรียนบ้านสัมฤทธิ์ครับ ตำบลสัมฤทธิ์อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับ ไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับผม ว่าไงช่างออสกาแฟขมไหมครับ
ไม่คมเท่ารสชาติชีวิตหรอกพี่
เอ้ยเชียบ
หัวเราะหนึ่งทีหัวเราะไม่ดีกว่าเดิมอ่าน่าจะเงียบแล้วเนาะนะครับถ้าห้องไหนถ้ายังเสียงดังอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะไม่แจกขนมนะยังมีอยู่ไหมนะครับอ่าทั้งหมดนิ่งไม่คุยแล้วเสียงห้องไหนเอ่ยนะครับอ่าหลายคนสงสัยวันนี้โรงเรียนของเรามีกิจกรรมอะไรนะครับวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมนะครับคุณครูขอเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายๆท่านเลยนะครับท่านอยากจะร่วมทำบุญกับลูกๆนักเรียนกับพวกเรานะครับวันนี้ท่านได้นำความตั้งใจนะครับได้นำขนมนะครับหรืออุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆนะครับสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดนี้รวมถึงไอศครีมนะครับรถไอศครีมที่จอดด้านข้างวันนี้พวกเราจะได้กินทุกคนเลยนะครับเออเสียงห้องไหนคุยอีกเสียงห้องไหนครับอ่านะครับ น้องโมอำเภอโนนสูงของเรานะครับ นี่ นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านที่สามนะครับ คุณชาญชิดเกตแก้วนะครับเต้นรถโคราชของเรานะครับโอ้วันนี้ท่านมาไกลนะท่านมาจากอำเภอเมืองเลยนะครับ สำหรับใจผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านต่อไปนะครับ คุณอ้อมใจแก้วมงคลและครอบครัวนะครับ วันนี้ท่านมาด้วยนะครับ มาให้กำลังใจลูกๆนักเรียนด้วยนะครับ ท่านต่อไปนะครับคุณประกิตบอลกลางและครอบครัวครับเจ้าของอู่ช่างออส คาพินโนนสูงของเรานะครับ โอ้นี่มาทีมงานหลายคนนะครับ นะครับท่านต่อไปครับคุณพีรพงศ์นะครับคุณกัญชยาจันโสดานะครับท่านเป็นสัตวบาลนะครับตำบลลำพญากลางอำเภอม่วงเหล็กครับขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้ ที่ท่านเดินทางมาจากสระบุรีนะครับ โอ้เดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณโพทะเลศนะครับ คุณชุติมาศรีลงนะครับ วันนี้ท่านไม่ได้มานะครับแต่ท่านมอบทุนให้กับพวกเราจำนวนสี่ทุนด้วยกันครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับ ท่านเป็นของเต้นรถนะครับ จี ที ออโต้คาร์โคราชนะครับ ท่านต่อไปครับคุณบงกฎนะครับเงินลวงนะครับและครอบครัวนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณพงเดชนะครับคุณชลดาโพธินามนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับวันนี้ท่านไม่ได้มาท่านมอบทุนอีกสองทุนนะครับท่านมอบทุนเพิ่มอีกสองทุนนะครับให้กับพวกเรา นะครับและ ท่านต่อไปนะครับ คุณสุดฝันนะครับขันติภพขันขันติโชตินะครับท่านเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้ นะครับ วันนี้ ท่านดีใจนะครับโอ้ มาทำบุญกับลูกนักเรียนของพวกเรา นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ อาจจะเป็นการ รับมอบนะครับ เรียนเชิญคณะครูด้วยนะครับคณะครูนะครับถ่ายรูปร่วมเป็นเกียรติครับ อ่า ขอบคุณครับที่แบ่งเสียงนะครับผม จะนะครับรวบรวมนะครับแล้วก็จะแบ่งให้กับทุกๆห้องนะครับเท่าๆกันนะครับโดยให้พวกเราได้ทานทุกๆคนนะครับทั่วกันนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการมอบทุนนะครับการศึกษานะครับ จำนวนสี่ทุนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณสุภชัยนะครับ
พี่ถ่ายรูปส่งให้พี่แล้วนี่นี่ถ่ายวีดีโอไว้ให้เลยพี่
คุณสุภชัยคุณทิสารัตน์นะครับ เป็นผู้มอบทุนนะครับทั้งสี่ทุนนะครับ นักเรียนคนแรกนะครับ อ่าคนไหน ที่ได้ยินชื่อนะครับครูประกาศเรียกนะครับให้ลุก ออกมารับนะครับเออ นะครับ คนแรกครับในระดับชั้นอนุบาลนะครับ เด็กชายภูวสิทธิ์จีพิมายนะครับอยู่ไหมครับอ่าภูวสิทธิ์อ่าออกมารับเลยครับลูกเร็ว เออ นะครับคุณครูพามาได้เลยครับ อ่ามาได้เลยครับ อ่า ขอบคุณครับด้วยลูกนะครับ อ่าเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับน้องอนุบาลสามนะครับน้องอยู่อนุบาลสามนะครับ